สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ วันนี้วันอาทิตย์นะครับเวลา 11 จะเที่ยงแล้วล่ะนะครับ อากาศดีมากนะครับไม่ร้อนมากเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาทุกคน มาดูการทำงานของ ทีมงานทำรั้วนะครับทำรั้วกับทำถนนนะครับถนนตรงนี้ นะฮะซึ่งเป็นทีมงานเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวเราจะมาบอกรายละเอียดเกี่ยวกับว่า ช่างทีมงานที่ทำกับโครงการของเราชุดนี้นะครับเขาคิด ค่าแรง นะครับเท่าไหร่ทั้งของทั้งแรงเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวจะมาให้คำตอบนะครับเผื่อว่าท่านไหน อยากจะจ้างคนไปทำรั้วนะครับของบ้านตัวเองนะครับก็จะได้รู้ราคาแล้วล่ะนะครับว่า standard ของเขาที่เขาจ้างกันเท่าไหร่ นะครับราคาทั่วไป นะครับแต่ละพื้นที่ก็จะมีความแตกต่างกัน บวกลบนะฮะไม่มากนะครับไม่มากเอาราคานี้ไปเปรียบเทียบก็แล้วกันนะครับ ตอนนี้การทำรั้วของเราก็เดินทางเข้ามาน่าจะสัก 50% แล้วนะครับตอนนี้ นี่นะครับก่อ บล็อก รั้วขึ้นมา เสร็จหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับ เดี๋ยวก่อน ไอ้ยะมาแล้ว เดี๋ยวเดินมาดูกันเลยนะครับการทำรั้วของเรา นะครับว่าขั้นตอนไปถึงไหน นี่ช่างนะครับ ทีมงานช่าง ฝีมือดีนะครับเดินทางมาจากเชียงใหม่ นะครับ รั้วเราใช้อิฐบล็อกแบบ เป็นสี่เหลี่ยมนะครับ สวยนะครับรั้วของเราใช้อิฐบล็อกสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับเรา ซื้อมาก้อนเท่าไหร่ เมื่อวานไม่ได้ถามช่างนะครับเดี๋ยวจะบอกนะครับว่าก้อนละกี่บาท นะครับ นี่ตอนนี้ช่างกำลังก่อ เดี๋ยวตอนเย็นนั้น การก่อ รอบบ้านทั้งหมดนี้คงเสร็จเรียบร้อยนะครับ หลังจากก่อเสร็จนะฮะแล้วก็ เทคาน เขาเรียกเทคานเทเอ็นนะครับเอ็นทับหลังตรงนี้นะครับ เอ็นทับหลังตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าทำเสร็จฉาบเรียบร้อยก็จะอยู่ที่15นะฮะ15คูณ15คูณ15นะครับ ก็ เพิ่มความแข็งแรง นะครับ ส่วนเสานะครับส่วนเสาตรงนี้นะฮะนี่ ถ้าก่อฉาบเสร็จนะครับไปอยู่ที่20นะครับ ถ้าก่อฉาบเสร็จก็อยู่ที่20นะครับ ดูความแข็งแรงนะครับไม่ต้องพูดถึงนะครับเราเน้น เรื่องความแข็งแรงมากนะฮะ ดูเหล็กหนวดกุ้งนี่เราเสียบทุก ขั้นตอนนะครับยึดไว้เพื่อความแข็งแรง นะครับส่วนคานด้านล่างตรงนี้นะฮะ ส่วนคานด้านล่างตรงนี้ นะครับเราใช้15คูณ30นะฮะ20คูณ30นะครับเพื่อความแข็งแรงของรั้วนะฮะส่วน ความกว้างของฐานราก นะครับ เราขุด60คูณ60นะครับตรงนี้นะฮะ แข็งแรงมากนะฮะสำหรับรั้วของเรานะครับไม่ต้องห่วง นะครับ เราทำทั้งบ้านตัวของบ้านเองนะครับแล้วก็ตัวรั้วนะครับ ให้ได้มาตรฐานนะฮะ ไม่ได้ทำแบบ ไม่แข็งแรงไม่ได้นะครับเพราะเราเน้นอยู่แล้วนะครับ ก่อเสร็จหมดแล้วนะฮะ ก่อเสร็จแล้ว นี่ดูด้านหลังกันนะครับนี่ส่วนของด้านหลัง ด้านหลังกำลังจะเทเอ็นวันนี้นะฮะนี่เทเอ็นทับหลัง เทคานนะฮะเทคาน นะความหนาก็อย่างที่เห็นนะฮะ พอฉาบเสร็จแล้วก็ จะอยู่กับเท่าหลังนี้เลยนะครับ15คูณ20นะครับ นี่ทีมงานช่างของเราก็ กำลังทำกันอยู่นะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังนะครับว่าค่าใช้จ่าย เขาคิดกันอย่างไรนะครับแบบไหนนะครับ ส่วนรั้วด้านนี้นะครับเดี๋ยวเราจะเก็บสีอยู่ให้เรียบร้อยเพราะว่าการสร้างบ้านหลังนี้ก็มี เศษขี้ปูนหรือว่าอะไร ไปติดนะฮะเดี๋ยวพอเสร็จเก็บงานเรียบร้อยก็จะ ทำความสะอาด นะครับ ส่วนของทางเดินนะครับ ตอนนี้ยังมีของ เกะกะอยู่นะครับ ส่วนด้านในนั้น 100% แล้วนะครับส่วนด้านในบ้านของเรานะครับ ทีมงานช่างก็ส่งงานเรียบร้อยนะครับ บ้านหลังนี้นะครับมีความกว้าง พื้นที่ใช้สอยนั้นเยอะมากนะครับ แต่เราทำ2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับเพราะว่า ให้ราคานั้น จับต้องได้กันนะครับ ถ้าจะทำเป็น3ห้องก็ราคาก็จะ ขายในราคานี้ไม่ได้นะครับ สังเกตบัวนะครับฝักบัวตรงนี้ก็ 4,000 กว่าบาทนะครับ เราใช้ของสุขภัณฑ์นี้ ใช้สุขภัณฑ์ เกรดขนาดกลางนั้นเลยนะครับไม่ได้เอาของถูกมากมาใช้นะครับ นี่ นะครับดู บ้านราคาเท่านี้ นะครับแต่ได้บ้านคุณภาพ ก็ซื้อแล้วก็คุ้มค่ามากคุ้มค่ามาก มาดูห้องครัวนะครับห้องครัวนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ใครได้บ้านจากชโนทัยของเราแล้ว นะครับรับรอง นะครับ เป็นบ้านคุณภาพจริงๆนะครับเดี๋ยวเราเดินไป ด้านนอกบ้านนะครับมาดูเรื่องราคารั้วนะครับ เดี๋ยวจะได้เฉลย ให้ทุกคนได้รู้กันนะครับว่า เรานะครับจ้างทีมงาน ทำรั้วนะครับ กับถนนนะฮะตอนนี้ทำรั้วก่อนนะฮะถ้าเกิดทำถนนเสร็จทำรั้วเสร็จก็จะ ไปทำ ถนนกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเฉลยเลยนะครับว่า เราจ้างทีมงานช่างตรงนี้ทำรั้วนะครับ เราจ้างเป็นแบบเหมาเลยนะฮะเหมาจ้างทั้งของทั้งแรงเลยนะครับ เหมาจ้างทั้งของทั้งแรงนะครับ ทีมงานช่างชุดนี้เขาคิดอยู่ที่ คิดเป็นเมตรละนะครับเมตรวิ่งนะครับ วัดจากนี่1เมตร2เมตร3เมตรแล้ววิ่งไปตามนั้นนะครับ เขาเรียกว่าวัดเป็นเมตรวิ่งนะครับ สรุปช่างที่นี่เขาคิดทั้งของทั้งแรงเลยนะครับที่เราจ้างตอนนี้ ทั้งของทั้งแรงช่างที่นี่เขาคิดเท่าไหร่ 2,000 กับ 400นะครับ 2,400 นะครับต่อ1เมตร นะครับแต่เป็นเมตรวิ่งนะฮะเป็นเมตรวิ่งนะครับ สรุปก็คือถ้ารั้วมีกี่เมตรอย่างเช่นจากตรงเสานี้ นะครับไปตรงมุมหลังบ้านตรงนั้นนะครับ มีอยู่20นะฮะ20เมตรนะครับ ก็เอาราคา 2,400 นั้นไป คูณนะครับ คูณทั้งหมดเลย นะครับ สรุปก็คือเขาคิดเป็น เมตรวิ่งนะครับราคาเมตรละ 2,400 บาทนะครับรวมทั้งประตูนี้ด้วยนะครับนี่ ประตูปิดเปิดตรงนี้นะครับก็รวมอยู่ในนั่นนะครับ บ้านหลังนี้ก็มีทั้งหมด30ด้านหน้ากว้างนี้11ด้านหลัง11เป็น22นะฮะ22บวกอีก20นะครับ ก็รวมทั้งหมดเป็น40นะฮะแล้วก็เอามาคูณ 2,400 บาทนะครับอันนี้ทั้งของทั้งแรงเลยนะครับเราไม่ต้อง ซื้ออะไรมาทั้งสิ้นนะครับทีมงานช่างของเขา คิดรวมไปหมดแล้วนะครับ เราก็มีหน้าที่ที่จะมาดูนะฮะมาดูงานเท่านั้นเอง นะครับ ก่อนที่เราจะได้ว่าจ้างกันเราก็ คุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับว่า คานมีความหนาเท่าไหร่นะครับอย่างเช่น เหล็กนะครับมีความหนาเท่าไหร่นะครับ เสา ขุดหลุมลึกเท่าไหร่นะครับฐานรากฟุตติ้ง นะครับต้องตกลงกันตั้งแต่แรกนะครับ 2,400 บาทนะครับ ส่วนที่อื่นนะครับจังหวัดห่างไกล ที่อื่นๆนะฮะอาจจะบวกลบนะครับแล้วแต่ นะครับราคา จะไม่เท่ากันนะครับแล้วแต่ว่าจะต่อรองกันนะครับแต่ เบื้องต้นนะครับที่นี่เราทำเท่านี้เองนะครับ ทีมงานช่างก็ ทำงานเหนื่อยเขาอยู่ได้นะครับ เราก็พอใจนะฮะ เราก็ พอใจใน ราคานะครับสรุปก็ ไม่ได้เอาเปรียบกันนะครับเขาทำงานเหนื่อยก็ให้ได้ราคาสมกับที่เขาได้นะครับ การจะทำรั้วทำหลายๆอย่างนะครับก็ต้อง ใช้แรงนะครับ ฉะนั้นราคา เราก็จะไปให้เขาต่ำมากเกินไปนะครับก็ คงไม่ใช่นะครับเพราะว่า คนเขาใช้แรงงานนะครับเขาอยากได้ตังค์นะครับ จ้างให้มันเหมาะสมนะฮะ กำไร ได้ไม่มากเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้พอกันได้ทั้ง 2-3 ฝ่ายเจ้าของโครงการก็ได้ นะครับทีมงานช่างเขาทำงานเขาก็ได้เงินเขาก็ happy นะครับ สรุปก็คือเราจ้างทั้งของทั้งแรงนะครับที่เราทำรั้วตรงนี้นะครับเราจ้างทั้งของทั้งแรง คิดเป็นเม็ดวิ่งนะครับเม็ดละนะครับ คิดเป็นเม็ดวิ่งเม็ดละ 2,400 บาทนะครับ ส่วนถ้าเกิด เราซื้อของเองก็ได้นะครับ ถ้าเราจะซื้อของเองนะครับ ช่างเขาก็จะคิดเฉพาะค่าแรงเท่านั้น นะครับ แต่จะมีความยุ่งยากก็คือเราต้องวิ่งซื้อของ ซื้ออิฐหินปูนทราย นะครับก็ยุ่งน่าดูเหมือนกันนะครับแต่กรณีเคสของชโนไทยโฮมของเรานะครับเราจ้างทั้งของทั้งแรง นะครับเราไม่ต้องไป เหนื่อยซื้อของ นะครับจะไม่บานปลายนะครับส่วนราคาที่เขาจ้างทั้งเฉพาะค่าแรงนะครับส่วนช่างที่เขาคิดค่าแรงเฉพาะค่าแรงที่นี่เขาก็คิด เป็นเมตรวิ่งเหมือนกันนะครับเมตรละ ที่เราเคยจ้างนะฮะเมตรละ700 บาท นะครับ เฉพาะค่าแรงอย่างเดียวเลยนะครับ เฉพาะค่าแรงอย่างเดียวก็700 บาทนะครับสำหรับที่นี่นะฮะที่อื่นก็อาจจะบวกลบ600แล้วแต่นะครับ800นะครับแต่นี้ทางชโนไทยโฮมของเรา จ้างเฉพาะที่นี่นะครับเราก็ บอกเป็นความรู้นะครับกับ คนอื่นๆนะฮะที่อยากจะ สร้างบ้านขายนะฮะอยากจะสร้างบ้านตัวเองนะครับ เป็นความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ขอต้อนรับพี่ยอดนะครับพี่ยอด นะครับเมื่อคืนไม่มาร้องเพลงด้วยกันเลยนะฮะ เสียดายนะครับขาดนักร้องไปหลายท่านเลยเมื่อคืนนะครับ นี่วันนี้เสร็จแน่นอนนะครับกับการก่อเฉพาะก่อนะครับ นี่ส่วนด้านหลังด้านข้างมาก่อเสร็จหมดแล้วนะฮะส่วนตัวบ้าน เสร็จ 100% แล้วนะครับเข้าไปข้างในก็มีพร้อมนะฮะทำความสะอาด นะครับ ส่วนถนนนะฮะถนนตรงนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะปรับระดับนะฮะ ส่วนถนนตรงนี้วันนี้เราจะให้ช่างปรับระดับนะฮะให้อยู่ center แล้วจะเทเป็นคอนกรีต นะครับอีกสักหนึ่งอาทิตย์นี้น่าจะได้เท นะฮะ นี่คือชโนไทยโฮมนะครับเราสร้าง รั้ว แบบคุณภาพ นะครับแข็งแรง นะครับ แล้วตัวบ้านก็สร้างแบบบ้านคุณภาพนะครับเราใช้ วัสดุต่างๆนั้นเป็นเกรดที่ ระดับกลางๆนะฮะเพราะว่า จะใช้ของถูกมาก็ไม่ดีแน่นอนนะครับ เรื่องความแข็งแรงนะฮะทั้งตัวบ้านแล้วก็ ทั้งรั้วนะครับไม่ต้องพูดถึงเพราะว่า เราดูแลนะครับเข้มข้นกับการที่ช่างของเรา จะทำแบบไม่ถูกต้องไม่ได้นะครับ เราต้องตรวจสอบ เจ้าของโครงการต้องดูให้ดีว่าช่างเขาทำถูกต้องหรือไม่นะครับ บางครั้งนั้นขุดเสา นะครับบางครั้งนั้นขุด ฐานราก ไม่ได้มาตรฐานไม่ได้นะครับต้องได้ตามแบบ ที่ ต้องได้ตามแบบ นะครับ ที่เราขออนุญาตมานะครับ นี่นะครับ เสร็จหมดแล้วส่วนตัวบ้านนะครับ ส่วนพื้นที่นี้เราจะต้องเอาหญ้านะครับเดี๋ยวเราซื้อหญ้ามาปลูกนะครับนี่ หญ้า เดี๋ยวเราเอาหญ้ามาปลูกนะครับเดี๋ยวอีกอาทิตย์หนึ่งกลับมานะครับ ก่อนที่จะเดินทางไปพัทยานะฮะวันพรุ่งนี้ก็ขอ โชว์ผลงานทีมงานช่างของเราก่อน นะครับนี่ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปนะฮะราคารั้วนะครับสรุปนะฮะคนที่ เข้ามาดูนะฮะยังไม่รู้นะครับราคารั้วเราจ้างนะฮะ เป็นเมตรละนะฮะเมตรวิ่งนะฮะวัดไปเลยว่ามีกี่เมตรบ้านทั้งหลังทั้งหมดนะครับ1 เมตรเราก็จ้างทั้งของทั้งแรงนะครับไป 2,400 บาท นะครับส่วนใครจะไปจ้างทำที่อื่นหรืออะไรจะเอาราคานี้ไป ปรับบวกลบได้นะครับทั้งของทั้งแรงนะฮะส่วนจะจ้างเฉพาะค่าแรง ก็ได้นะครับ เฉพาะค่าแรง ก็ เขาคิดเป็นเมตรละ700 บาท นะครับค่าแรง นะครับ เอาเป็นว่า นะครับเอาเป็นว่า สรุปให้ทุกคนได้รู้แล้วนะครับการทำรั้วนะครับ อยากทำรั้วได้มาตรฐานแข็งแรงเสานี้ต้องได้นะครับ20นะครับ ฉาบแล้วนะครับคานนี้ต้องอย่างน้อยได้15 คูณ 20นะครับแล้วก็ ส่วนคานด้านล่าง20 คูณ 30นะครับเราขุดหลุมฐานราก footing 60 คูณ 60นะฮะทุกอย่างได้มาตรฐานแล้วก็แข็งแรงแน่นอนนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ เข้ามาทักทายกันนะครับเป็นภาษาอังกฤษอ่านไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะครับคุณ พานุพงศ์นะฮะ พานุพงศ์นะครับ ก็ขอบคุณพี่ยอดนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ให้กำลังใจนะครับแล้วลืมนะฮะ ลืมฝากบอกนะครับว่า ไอ้ตรงโน้น ไอ้ยา ไอ้ยา ต้องขออภัยต้องขออภัย ประชาสัมพันธ์นะครับจากนี้ไป100เมตรเท่านั้นนะครับชโนไทยโฮม2นะฮะชโนไทยโฮม2นะครับเรามีบ้าน3แบบ3ราคานะครับให้กับ ลูกค้าได้เลือกซื้ออย่าง สะใจอย่างจุใจนะครับห่างจากนี่100เมตรนะครับชโนไทยโฮม2นะครับ เราเริ่มดำเนินการแล้วนะครับ แบบบ้านราคาทุกคนจับต้องได้นะครับบ้าน นะครับราคาเริ่มต้นที่ 1,490,000 เท่านั้นเองนะครับ 14.9 นะครับเริ่มต้นนะครับมีหลังเล็ก นะครับหลังขนาดกลางนะครับแล้วก็หลังใหญ่3ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับหลังเล็กก็2ห้องนอน2ห้องน้ำนะครับห่างจากตรงนี้ไป100เมตรเท่านั้นนะครับฝากประชาสัมพันธ์ กับทุกคนด้วยนะครับโครงการ2ชโนไทยโฮมนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจนะครับ สำหรับวันนี้ นะครับก่อนที่เดินทางก็ มาไลฟ์สดดูหน้างานสั่งงานทีมงานช่างไว้เรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้เดินทาง สำหรับวันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับผม